มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับผมว่าทำไมผมไม่ทำปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่เลี้ยงไก่ไว้กินกินไข่คือเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่อะไรเงี้ยเอาไว้กินไข่จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม ก็ต้องบอกตามนี้นะครับผม คือการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไข่เนี่ยถ้าเราเลี้ยงเอาไว้กินเองนะครับผมสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ย ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ย มากกว่าเราไปซื้อเขา นะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่า คือมันไม่ได้กำไรนะครับผมต้นทุนเนี่ยมันจะแพงกว่าใบละห้าบาทคือถ้าพูดถึงไก่ไข่ไข่เป็ดเนี่ยฟองละห้าบาทเนี่ย ต้นทุนเราสูงกว่านั้นถ้าเราเลี้ยงประมาณสิบตัวยี่สิบตัว นะครับผมสาเหตุที่มันต้นทุนมันสูงเพราะว่า ไก่หรือเป็ดพวกนี้ต้องเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด ถ้าเราเลี้ยงแบบให้อาหารธรรมชาติบ้างมาช่วยบ้างเนี่ย มันก็พอจะ ลดต้นทุนมาได้บ้างแต่ก็ไม่มากแต่ก็ช่วยได้นะครับผมช่วยได้ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงเป็นรายได้เนี่ยบางคนเลี้ยงสามร้อยตัวห้าร้อยตัวเนี่ย กำไรต่อตัวนะครับผมผมในระดับสามร้อยตัวห้าถึงห้าร้อยตัวเนี่ยกำไรต่อตัวนะครับผมต่อตัวเนี่ยหรือต่อต่อตัวต่อวันเลยเนี่ยเราจะได้กำไรประมาณตัวละประมาณบาทหนึ่งถึงบาทห้าสิบนะครับ กำไรนะครับผมจากการเลี้ยงไก่ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่หรือเป็นเป็ดเนี่ยราคาใกล้เคียงกันต้นทุนใกล้เคียงกันคือเราจะได้กำไรจากไก่หรือเป็ดเนี่ยประมาณบาทถึงบาทห้าสิบ ถ้าเราเลี้ยงสามร้อยตัว เราก็จะมีกำไร วันละ ประมาณสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบบาท ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เพราะฉะนั้นกำไร ระดับสามร้อยตัวห้าร้อยตัวเรามีกำไรวันละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท ถ้าเราหักค่าแรงตัวเองเนี่ยหมดเลยไม่ได้กำไรเลยนะครับผมส่วนใหญ่ที่เขาผมไปดูจากช่องที่เขาคำนวณมาให้นะครับเขาก็บอกว่าได้กำไรวันละประมาณสามร้อยถึงถึงสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ไม่ได้หักค่าแรงตัวเอง ถ้าหักค่าแรงตัวเอง มันก็คือไม่ได้กำไรเลยแล้วเขาคิดที่ราคาเอ่อ ผมให้ราคาที่ราคากำไรต่อหนึ่งบาทถึงบาทห้าสิบเนี่ยผมคิดที่ว่าไก่หรือเป็ดนะครับผมไข่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือร้อยตัวเนี่ย ร้อยตัวเราจะได้ไข่เจ็ดสิบห้าฟอง ราคาไข่ไข่ไก่ช่วงนี้แพงนะครับผมไข่ไก่ช่วงนี้แพงคือเบอร์ศูนย์เนี่ยราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเบอร์หนึ่งก็ราคาลงมาประมาณห้าบาทห้าบาทหรือสิบบาทประมาณนี้ราคามันก็จะลดลงมาเบอร์เบอร์หนึ่งก็จะเหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเบอร์เบอร์สองมันก็ลดลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้คือไข่ไก่ช่วงนี้กำลังแพงนะครับ นี่คือราคาที่ผมคำนวณให้เลยว่า ไข่แผงแผงนึงเนี่ยเฉลี่ยราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อแผงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อแผงเนี่ยเราได้กำไรแค่นี้เองนะครับผมสาเหตุที่มันแพงก็อย่างที่ผมบอกค่าอาหารมันแพง และ การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาบางชนิดปลาปลาที่เรานิยมเลี้ยงกันนะฮะปลานิลปลาทับทิม ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นธุรกิจของ นายทุนใหญ่ เป็นธุรกิจของทุนนิยม เขามีฟาร์มแบบนี้ทั่วประเทศในต่างประเทศก็มีนะครับเพราะฉะนั้นทุกวงจรการผลิตของเป็ดของไก่ ของหมูของปลาปลาดุกหรือปลานิลเนี่ย เขาควบคุมทั้งวงจรเหมือนพืชเชิงเดี่ยวเลย นะครับผมเหมือนพืชเชิงเดี่ยวเป๊ะเลยนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมคือถ้าอยากถ้าเลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ย ขาดทุน นะครับไปซื้อเองถูกกว่าแต่ถ้าเลี้ยงเยอะ ได้กำไรนิดหน่อย ได้แต่ได้ไม่มากหักค่าแรงตัวเองแล้ว ไม่เหลือเลยแล้วมันยังมีต้นทุนแฝงอีกหลายอย่าง ความรู้ในการเลี้ยงเราเลี้ยงไม่ดีมีเป็ด มีเป็ดตายมีไก่ตายมีหมูตายมีปลาตายเนี่ย คือถ้ามันมีตายเนี่ยสักสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็ขาดทุนละ นะครับผมเริ่มต้นก็ขาดทุนถ้าเราเลี้ยงถ้ามันตายตั้งแต่ตัวยังเล็กๆอยู่เนี่ยเราก็ขาดทุนแล้วตั้งแต่ทีแรกแล้วเพราะฉะนั้น นี่คือที่ผมเอามาเล่าให้ฟังที่ได้กำไรเนี่ย ก็คือคนที่เขามีความรู้คนที่เขาเลี้ยงมานานคนที่เขารู้วิธีให้ยาให้วิตามินให้วัคซีน รู้จักอาหารที่มันชอบนะครับผมราคาอาหารสัตว์ตอนนี้นะครับผมราคากระสอบหนึ่งเนี่ย ซื้อยกกระสอบกระสอบละสี่ สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท ราคาอาหารไก่ไข่นะครับอาหารเป็ดก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทเฉลี่ยแล้วก็คือราคาประมาณสิบหกบาทกว่าๆต่อกิโล ถ้าเราเลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยเราก็ต้องไปซื้ออาหารสัตว์ในราคาปลีกถ้าเราไม่ซื้อยกกระสอบเนี่ยเราอาจจะซื้อมาทีละโลสองโลหรือห้าโลเนี่ยมันน่าจะอยู่กิโลละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท คือถ้าซื้อห้าโลอาจจะได้ยี่สิบแต่ถ้าซื้อทีละโลสองโลเนี่ยอาจจะยี่สิบห้าบาทนะครับผมเพราะฉะนั้น นายทุนนะครับผมกลุ่มทุนนิยมเนี่ยที่เรารู้จักในนามที่เรารู้จักกันในนามเจ้าสัวเนี่ย เขาควบคุม เขา control เขาจัดการระบบการผลิตไว้ตั้งแต่ต้นหมดเลยตั้งแต่ วัตถุดิบที่จะมาทำอาหารสัตว์ก็คือพวกข้าวโพด นะครับผมโดยเฉพาะข้าวโพดเนี่ยมันเป็นมันเป็นวัตถุดิบหลักของการผลิตอาหารสัตว์ตั้งแต่การปลูกข้าวโพดเลย โรงงานอาหารสัตว์ก็เป็นของเขา นะครับ พันธุ์ไก่ ก็มาจากเขา เราอยากจะ ซื้อลูกไก่มาเลี้ยงเนี่ยมันมันหายาก ส่วนใหญ่เขาก็จะควบคุมพันธุ์ไก่พันธุ์ไก่ที่เขาผลิตออกมา เขาผลิตพันธุ์ไก่ที่มัน เติบโตได้ดีกับการให้เคมีการให้เคมีก็คือพวกวัคซีนพวกชีวพันธุ์ต่างๆนะครับผมพวก ยารักษาโรคต่างๆเนี่ยคือมันจะตอบสนองกับเคมีมันจะตอบสนองกับอาหารเม็ด ถ้าเรามาให้อาหารที่เราผลิตเองอาหารที่เราอาจจะไปเอารำข้าวเอาหยวกกล้วยมามาผลิต ให้มันกินเนี่ย มันจะไม่ค่อยตอบสนองมันจะโตช้าแล้วมันก็จะให้ไข่ไม่ดี นั่นคือสาเหตุที่ที่ทำให้ คนที่เลี้ยงไก่เนี่ยถ้าจะเลี้ยงให้มันได้กำไรต้องเลี้ยงปริมาณเยอะๆเลี้ยงระดับพันตัว สองพันตัว สามพันตัวนะครับผม มันพอเราเลี้ยงเยอะความเสี่ยงมันก็เยอะต้นทุนมันก็เยอะ ไหนจะมีค่าโรงเรียนใหญ่ๆต้องมีพัดลมให้มันมีไฟให้มัน นะครับผม มัน คือคนเลี้ยงไก่เนี่ยเขาเรื่องค่ายาค่าวัคซีนต่างๆเนี่ยค่าวิตามินเนี่ยแล้วก็ค่าไฟเนี่ย เขาจะ เขาจะมีรายได้มาเขาจะมีรายได้มาทดแทนนั่นก็คือการขายขี้ไก่ ขี้ไก่ขี้เป็ดนะครับผม ถ้าเป็นโรงเรือนแบบปิดเนี่ย มันก็จะมีขี้ไก่ เอาไปขายได้นะครับผมขี้ไก่แบบขี้ไก่แบบสดๆเลยนะครับผมไม่ใช่ขี้ไก่ขี้ไก่แก่เป็นขี้ไก่เพียวๆเลยนะกระสอบละหกสิบบาท ขายเองนะครับผมขายเองกระสอบละหกสิบบาทเพราะฉะนั้นการขายขี้ไก่เนี่ยมันก็จะหัก หักหักต้นทุนไปหักแล้วมันก็จะมีรายได้เนี่ยมันก็เอาไปหักกับค่าวัคซีนค่า ค่าวิตามินค่ายาปฏิชีวนะ ค่าไฟ ได้นะครับผมแต่ต้นทุนหัวอาหารเอาแค่หัวอาหารกับหัวอาหารกับไก่ไอ้ไข่ไก่ที่เราขายได้ มันได้กำไรไม่มากนะครับผมแล้วเฉลี่ยแล้วต่อเดือนก็คือ หักค่าแรงแล้วแทบจะไม่ได้อะไรเลยนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องว่าเราเราผิดพลาดด้วยนะเราไม่มีความเก่งที่จะเลี้ยงแล้วมันออกไข่ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนมีร้อยตัวออกไข่ไม่ถึงห้าสิบฟองเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนละไม่ได้กำไรละนะครับผมนี่คือ ทำไมถึงผมไม่เลี้ยงนะครับผมเพราะว่านายทุนเขาควบคุมกะวงจรการผลิตทุกขั้นตอนเหมือนพืชเชิงเดี่ยวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาก็เหมือนกัน การเลี้ยงปลาที่ผมเอามาพูดเพราะว่าผมผมไม่ชำนาญนะครับผมผมก็เลยไม่พูดแต่ลักษณะคล้ายๆกันถ้าเราเลี้ยงปลานิลปลานิลปลาดุกเนี่ยคล้ายๆกันเราเลี้ยงหมูเนี่ยคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับการเพราะนั้นการทำปศุสัตว์เนี่ยถ้าเราอยากจะทำปศุสัตว์ แนะนำให้เลี้ยงอะไรดี อย่างแรกเลย เลี้ยงไก่ ไก่ที่เป็นไก่พื้นเมืองไก่ชนนี่แหละ ไก่ชนถ้าจะทำไก่ชนแล้วถ้าทำให้มันตีเออมันตีเก่งมันชนะเนี่ยเป็นไก่นักสู้เนี่ย เข้าไปเกี่ยวกับเอ่อการชนไก่เนี่ย ก็อาจจะได้ราคาดีด้วยแต่ถ้าเราเลี้ยงไก่เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบให้มันหากินเองอย่างเงี้ย หรือเราให้อาหารบ้างที่เป็นพวกธัญพืชเป็นพวกเม็ดข้าวโพดอะไรที่เรามีอยู่ในสวนเป็นผักเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแหนแดงอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเลี้ยงได้ นะครับผมปล่อยให้มันเลี้ยงหากินเองธรรมชาติแต่การเลี้ยงไก่แบบนี้ถ้าเราปล่อยให้ไปเดินเล่นในสวนเนี่ยบางทีมันก็มีผลต่อพืชพืชบางตัวอย่างสมมุติว่าเราปล่อยให้มันไปอยู่ในป่าไผ่เนี่ย เดี๋ยวมันคุยคุยไผ่ คุยเอ่อคุยไผ่หมดเลยไผ่จะไม่ค่อยออกหน่อดีเพราะนั้นมันก็ต้องมีมี มีวงที่จำกัดที่จะให้มันเลี้ยงได้อยู่ในสวนแบบไหนที่มันถึงจะเลี้ยงได้นะครับผมถึงแม้มันจะให้ขี้เราก็ตามนะครับผมแต่ว่าถ้าไปเลี้ยงในป่าไผ่เนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมหรือเข้าไปในป่าผักเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมผักตายหมดเลยนะครับผมเพราะนั้น ถ้าการเลี้ยงปล่อยเราก็ต้องมีขอบเขตนะครับผมมีขอบเขตมีเอ่อแปลงแปลงพืชที่มันจะไปอยู่ได้อย่างไปเลี้ยงในป่ากล้วยเนี่ยหน่อกล้วยออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจิกกินหมดเลยนะครับผมนี่คือถ้าเราเลี้ยงปล่อยเพราะนั้น แนะนำนะครับผมแนะนำถ้าจะเลี้ยงไก่เนี่ย ให้เลี้ยงไก่พื้นบ้าน หรือไก่ชนิดใดก็ได้ที่ไม่ได้เป็นเอ่อที่ไม่ใช่เป็นพันธุ์มาจากมาจากเจ้าสัวไม่ได้เป็นพันธุ์มาจากนายทุนนะครับผมไก่เบตงหรือไก่อะไรก็ได้ที่ผมผมผมยังไม่มีความรู้เพียงพอนะครับผมไก่ชนิดใดก็ได้ที่เป็นพื้นเมืองเรามากินเนื้อนะครับผมเอามากินเนื้อถ้าเราจะกินไก่ไข่เนี่ยคือคือพันธุ์ไก่ไข่เดี๋ยวนี้มันหายากเพราะว่ามันถูกเจ้าสัว ถูกเจ้าสัวควบคุมหมดแล้วเวลาจะซื้อต้องไปซื้อจากเขาอะเพราะนั้นพันธุ์ที่มันได้มาเนี่ยมันก็จะเป็นพันธุ์ที่มันต้องต้องเป็นพันธุ์ที่มันตอบสนองต่อการกินอาหารเม็ดการ ตอบสนองเคมีพวกยาปฏิชีวนะพวกวิตามินพวกวัคซีนพวกเนี้ยนะครับ เพราะนั้นไก่พันธุ์ที่เป็นไก่ไข่เนี่ยมันค่อนข้างจะหายากที่ไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่มาจากนายทุนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เลี้ยงก็คือพวก หอยขม กุ้งฝอย หนูนานี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมหนูนานี่ผมไม่แน่ใจเพราะราคามันแพงเลี้ยงกบก็ไม่ได้ กบนี่ก็เป็นเดี๋ยวนี้เลี้ยงด้วยอาหารเม็ด ต้องซื้อมาอาหารเม็ดมากำไรมันก็แทบจะไม่มีแต่ก็ยังดีกว่าไก่ดีกว่าไข่นะครับเพราะว่า ราคากบเนื้อเนี่ยราคามันยังแพงอยู่นะครับมันก็มีรายได้ระดับหนึ่งดีกว่าไก่ดีกว่าเป็ดไข่ แต่ก็อาจจะไม่ดีมากนะครับผมอาจจะไม่ดีมากอาจจะดีกว่าปลาอาจจะดีอาจจะดีกว่าหมูหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากแต่ถ้าเราเลี้ยง สิ่ง เลี้ยงสัตว์ ที่เรากินกันในชีวิตประจำวันเนี่ยแล้ว ไม่ได้มีเจ้าสัว ควบคุมระบบการผลิต การ พันพันสัตว์นะครับผมไม่ได้ควบคุมเรื่องพันธุ์สัตว์เรื่องอาหารเนี่ยหรือไม่ได้ควบคุมตลาดในการขายเนี่ย ก็จะมีอย่างที่ผมบอกเนี่ยไก่พื้นเมืองคือไก่ชนนะครับผมแบบไก่ชนไก่พื้นเมืองไก่บ้านแล้วเลี้ยงแบบไม่ต้องไปเลี้ยงอาหารให้บ้างแต่ไม่ได้ให้บ่อยให้มันหากินเอง หอยขมหอยเชอรี่ กุ้งฝอย นะครับผมพวกเนี้ย เลี้ยงแมงดาเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงปูปูนา เนี่ยพวกเนี้ยคือนายทุนไม่ได้ควบคุมนะครับผมถ้าเราไปเลี้ยงแบบนั้นก็จะตกเป็นเหยื่อของนายทุน เข้าไปกับดักของนายทุนเหมือนกับเกษตรกรเชิงเดี่ยวทั่วๆไปเพราะนั้นการคิดจะทำปศุสัตว์ ให้เพื่อนๆเลือกดูด้วยนะครับผมเพราะว่าในตำรา เศรษฐกิจพอเพียงหรือเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่อะไรแล้วก็แล้วแต่เขาจะสนับสนุนให้เราเลี้ยงเลี้ยงอยากกินไก่ให้ไป อยากกินไก่ก็ให้เลี้ยงไก่อยากกินไข่ก็ให้เลี้ยงไก่ไข่ เขาจะสนับสนุนอย่างนี้แต่เราก็เลยจำมาว่าในสวนในเกษตรของเราเนี่ยมันต้องมีไก่มี มีปลานะครับผมแต่ให้เราเลือกด้วยนะครับผมรู้ที่มาที่ไปว่าการเลี้ยงไก่ไข่หรือเลี้ยงเป็ดไข่เนี่ยมันไม่ได้กำไรอะไรมากมายคนที่จะได้กำไรก็จะมีพวกเป็ดไล่ทุ่งเพราะเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันหาอาหารกินได้ส่วนหนึ่งเราเลี้ยงส่วนหนึ่ง นะครับผมเพราะว่าต้นทุนค่าอาหารมันจะน้อยแต่เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่อง มันไปไข่เรี่ยราดบางตัวมันไม่ไข่ในไม่ไข่ในเล้าที่เราเตรียมเอาไว้ให้มันไปไข่กลางทุ่งเพราะนั้นมันก็จะไข่มันก็จะสูญเสียอยู่กลางทุ่งเพราะเป็ดบางตัวนิสัยมันชอบอย่างนั้นมันชอบไปไข่นอกทุ่งนะครับผมเป็นบางตัวเพราะนั้นมันโอกาสสูญเสียที่เราจะเก็บไข่หาไข่ไม่เจอเนี่ยอาจจะมีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างหนึ่งนาสมัยนี้เนี่ย เขาจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมนาที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยบางทีเขาฉีดยาฆ่าหญ้าบางทีเขาใส่ยาฆ่าฆ่าหอยฆ่าปู มันก็จะมียาอยู่พอเราปล่อยเป็ดไปไล่ทุ่งเนี่ยไปเนี่ยแล้วเราไม่รู้เนี่ยเป็ดมันก็ตายเป็ดมันก็ตายไปโทษเจ้าของเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเราไปขอเขาเลี้ยงในที่ของเขานะครับผมนี่คือเรื่องราวของเป็ดไข่ไก่ไข่